สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะครูจะมาสอน การทำ Canva ต่อในคลิปนี้นะคะ โดยจะเป็นการสอนการสร้าง ใบปลิวโปสเตอร์นะคะที่เราอาจจะเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับหน่วยงานและองค์กรนะคะโดยเราจะอาจจะมาเลือกที่แม่แบบข้างบนหรือมันจะมีเมนูข้างล่างนะคะเรามาที่แม่แบบนะคะเดี๋ยวครูออกใช้ข้างบนเนาะ แล้วก็เลือกที่ใบปลิวนะคะ การทำงานนะคะของ การทำใบปลิวนี้นะคะก็เหมือนกันกับการทำอย่างอื่นนะคะสามารถทำลูกเล่นต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นเรื่องภาพเคลื่อนไหวหรือเราจะปริ้นเป็นกระดาษก็ได้นะคะ ใช้ไปนำเสนอลักษณะการทำงานคล้ายๆกันสามารถทำได้ทั้งแบบนำเสนอและก็ใช้วิธีการทำเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะในการแชร์ให้คนอื่นดูในลักษณะคือเราอาจจะแชร์บนโซเชียลหรือ ใช้ส่งลิงก์ไปยังอีเมลหรือไลน์กลุ่มอะไรแบบนี้นะคะนี้เรามาเลือกแม่แบบกันนะคะอย่างเช่นคุกกี้นะคะที่ครูจะเลือกนี้นะคะขนาดของมันจะเป็นกระดาษ A4 แล้วเลือกปรับแต่งเองนะคะแล้วเราค่อยแก้ไขข้อความและรูปภาพนะคะ ทีนี้พอเราเลือกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่า เครื่องมือนะคะถ้าเราจะมีการเปลี่ยนแม่แบบนะคะนักศึกษาก็ คลิก ดูแม่แบบอื่นๆเผื่อจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มการทำงานนะคะในกลุ่มของ กล่องนะคะที่เขามีให้นะคะ บางอันมันจะกรุ๊ปมาหรือบางอันมันจะมาเป็นอันเดียวนะคะ อันนี้มันเป็นมาอันเดียวเราสามารถเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนสีสันของวัตถุนะคะที่อยู่ในใบปลิวนี้อย่างเช่นถ้าครูจะเปลี่ยนพื้นหลังนะคะจากเดิมที่เขาใช้สีชมพูกับสีเหลืองครูสามารถเปลี่ยนได้โดยการคลิกแล้วนักเรียนจะเห็นสีใช่ไหมคะนักเรียนก็เลือก สีที่นักเรียนต้องการได้นักเรียนอาจจะเป็นสี อื่นๆนะคะที่เราต้องการนะครับโดยมันจะแบ่งเป็น กล่องใครกล่องมันนักเรียนก็ลองคลิกดูนะคะว่าในส่วนไหนที่เปลี่ยนได้ในส่วนไหนที่มันเป็นพื้นหลังหรืออะไรนะคะมันอาจจะเปลี่ยนไม่ได้นักเรียนก็ พื้นหลังนี่นะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นได้นะคะ คลิกที่พื้นหลังก่อนนะคะเราถึงจะเปลี่ยนได้นะคะ เราก็เลือกสีที่เราต้องการ นี้นะคะ ทีนี้รูปภาพเราก็สามารถย่อขยายนะมุมคือย่อขยายเนาะถ้าเป็นย่อแบบนี้มันจะเป็นการขอบภาพนะคะคือตัดไปบางส่วนนะคะ ถ้ามันตัดภาพ ไปนักเรียนสามารถดึงขึ้นได้นะมันจะเป็นการขยาย ส่วนของที่เป็นการขอบภาพนะคะเราอาจจะนำรูปภาพอื่นมาหรืออาจจะลบทิ้งในรูปนี้นะคะหรืออาจจะจัด ใหม่อย่างเงี้ยนะคะเป็นต้น เช่นคุณอาจจะเอาคุกกี้แบบอื่นๆซึ่งเราต้องไปเลือกที่องค์ประกอบนะคะก่อนเราเลือก พิมพ์คำว่า คุกกี้นะคะ นะคะเราสามารถนำ รูปภาพนะคะมาใส่เป็นพื้นหลังหรือบางอันมันจะเป็นลักษณะคือใส่มาเป็นพื้นหลังนะคะ เดี๋ยวครูหารูปที่เป็นรูปทั่วไปก่อน อันนี้เราใส่เป็นรูปภาพ จัดวางตำแหน่งได้ตามต้องการนะคะ ทีนี้นะคะเรา สามารถ แต่งสีข้อความปรับเปลี่ยนข้อความให้เป็นตามที่เราต้องการอย่างเช่นเราอาจจะใส่เป็นชื่อร้านของเรานะคะ นี่นะคะ แล้วก็สามารถใส่สีสันที่เราต้องการได้นะคะ ทีนี้นะคะข้อความไหนที่เราไม่ต้องการนะเราสามารถลบทิ้งได้นะคะ บางอันเราอาจจะไม่ได้ใช้นะคะ เราก็เปลี่ยนข้อความนะคะโดยนะคะครูกำหนดให้มี5เมนูอาหารนะคะเรียนก็พิมพ์ไม่ได้นะในส่วนของข้อความนะถ้าเราไม่เอาข้อความที่เขาให้มาเราต้องการแค่รูปแบบนะคะก็สามารถปรับเปลี่ยนได้โดยการที่ข้อความตรงนี้นะคะ มันจะมีรูปแบบข้อความที่มีการแต่งไว้แล้วอย่างเช่นตรงนี้นะเราเห็นว่ามันสวยเราสามารถนำมาใช้ได้นะคะแล้วก็มาพิมพ์ ให้มันดู น่าสนใจนะคะ ครูจะลองใช้ข้อความนี้ คลิกเนาะอะไรก็ย้ายตำแหน่ง อันนี้มันจะเป็นกรุ๊ปมานะคะกรุ๊ปมานะคะเดี๋ยวครูจะลอง แก้ไขข้อความให้ดูนะคะถ้าเราแก้ไขข้อความคือเรา double click นะคะแล้วก็พิมพ์นะคะ ทีนี้ เราสามารถนะคะพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ว่ากล่องข้างล่างนะคะเราอาจจะไม่ได้ใช้นะคะมันจะคู่กันเวลา ที่ ข้อความมาอย่างนี้ก็คือมันเป็นกลุ่มกันมาให้คลิกขวาแล้วเลือก ยกเลิกการจัดกลุ่มนะคะเพื่อจะแยกหรือเราอาจจะไม่ได้ใช้ข้อความข้างล่างนะคะเราอาจจะใช้ข้อความเดียวอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะเราก็สามารถลบทิ้งได้นะคะกรณีที่มันจัดกลุ่มมานะคะ ส่วนพวกองค์ประกอบนะคะ เราก็สามารถเลือกนะคะรูปหรืออะไรต่างๆใส่เข้ามาเพิ่มได้นะคะ ทีนี้ถ้าเรามีรูปที่เป็นรูปของเราเองไม่ใช่รูปที่เขามีให้แบบนี้เราอาจจะถ่ายภาพขนมคุกกี้อะไรเรามาให้เลือกที่อัปโหลดนะคะ แล้วมันจะมีคำว่าอัปโหลดสื่อนะคะ เราก็เลือกอัปโหลดสื่อนะคะ แล้วก็ไปยังรูปภาพที่อยู่ในเครื่องเราที่เราจะใช้ในการประกอบ งานของเรานะคะ ก็ อัปโหลดเสร็จแล้วเราก็คลิกที่รูปนั้นนะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาลิงก็ย่อขยายรูปแล้วก็จัดตำแหน่งรูปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ มันจะมีพวกเครื่องมือนะคะในการพลิกภาพขอบภาพนะคะทำภาพเคลื่อนไหวการขอบภาพตัดนี่ก็ใช้วิธีการขอบแบบนี้ก็ได้หรือเราจะขอบแล้วก็เลือกขอบตามมุมนะคะแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ลองปรับโปร่งใสดูว่ามันจะทำได้เท่าไหร่นะคะ โปร่งใสนี่นะคะเป็นลักษณะคือโปร่งใสทั้งภาพนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะการจัดตำแหน่งให้อยู่กึ่งกลางนะคะ อันนี้ก็มีการจัดตำแหน่งอยู่ด้านหน้าด้านหลังถ้าสมมติว่าเรา วางรูปกับข้อความหรือวัตถุแล้วเราอยากให้ ภาพนะคะอยู่ข้างหน้าข้อความหรืออยู่หลังเนี่ยนะคะเราก็คลิกขวา มันจะมีคำว่าไปข้างหน้าและไปข้างหลังของข้อความนะคะ ไปหน้าสุดก็ได้นะคะนักเรียนเลือกอย่างนี้แล้วมันก็จะทับข้อความอย่างนี้นะคะนี่คือตัวอย่างการทำ โปสเตอร์นะคะซึ่งเราก็สามารถใส่พวกองค์ประกอบเช่นเราอาจจะใส่พวกลูกศรนะคะ เดี๋ยวครูจะเอาขอบภาพให้ดูนะขอบภาพอันนี้เดี๋ยวจะแนะนำเรื่องขอบภาพนะคะ สมมติว่าเรามีรูปนะคะแล้วเราอยากได้กรอบ ที่เป็น วงกลมสี่เหลี่ยมอะไรต่างๆนานานะคะเราสามารถเลือกนะคะรูปแบบของ รูปภาพนะคะอย่างเช่นเราต้องการเป็นเหมือนโดนัทตรงนี้ใช่ไหมคะ เรามาทีนี้ครูจะใส่ภาพถ่ายนะคะที่เป็น ขนมเค้กนะคะเค้กแล้วกันนะคะ ขนมเค้กนะคะแล้วเราก็จะมาลากใส่ในนี้ เราจะหามันสวยๆนิดนึงค่ะ สมมติว่าเอาภาพนี้นะคะมันเหมาะกับการใส่รูปถ่ายนะคะภาพถ่ายเห็นไหมคะมันก็จะเป็นเหมือนลักษณะ รูปมันจะกลายเป็นรูปโดนัทอันนี้คือกรอบภาพที่เขามีมาให้บริการ สำหรับ ที่เราต้องการเปลี่ยนรูปภาพให้เป็นรูปร่างต่างๆก็จะใช้วิธีการใช้กรอบนะคะกรอบ นะคะมันจะมีกรอบแล้วมันจะเป็นรูปลักษณะเขียวๆแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกใช้อาจจะใส่เป็นในสมาร์ทโฟนหรือใส่เป็นรูป หนังสืออะไรพวกนี้มันก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ หรือใส่เป็นเหมือนสแตมป์อย่างเงี้ยนะคะนักเรียนก็เลือกได้นะคะ อันนี้คือวิธีการแต่งนะคะส่วนอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะเราก็ใส่เลือกแม่แบบใหม่อย่างเช่น สมมตินะคะ นักเรียนจะทำสองหน้าสมมติว่าเทมเพลตนี้มันมีหน้าเดียวเราต้องการทำเพิ่มซึ่งหน้าที่สองเราต้องการแบบใหม่นะคะเราไม่เอาแบบเดิมแล้วนะคะเราก็เลือกตัวเพิ่มหน้าใช่ไหมคะมันก็จะได้มาอย่างนี้นะคะเราสามารถเพิ่มหน้าได้เรื่อยๆนะคะ ทีนี้ถ้าครูอยากได้ แม่แบบอันต่อมานะคะลองเป็น สายคุกกี้ที่ หนึ่งนะคะเราก็มาดู สมมติว่า เราชอบแบบนี้นะคะเราคลิกนะคะ ไม่บอกว่าใช้ทั้งสองหน้าหรือใช้แค่หน้าเดียวถ้าใช้แค่หน้าเดียวเราก็คลิกอย่างนี้นะคะเราค่อยมาปรับแต่งข้อความนะคะหน้าไหนเราไม่เอาเราก็ลบทิ้งแบบนี้นะคะ ก็แก้ไขข้อความแล้วก็แต่งไปเหมือนกันนะคะทีนี้ในการดาวน์โหลดนะคะ ถ้าเราดาวน์โหลดเป็นแผ่นเดียวหน้าเดียวนะคะมันจะมีให้เลือกว่าทั้งสองหน้าหรือหน้าเดียวถ้าเราเอาหน้าเดียวมันจะเป็นไฟล์เดียวนะคะ บันทึกลงมา ทีนี้นะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะคะทีนี้ ถ้า นี้มันจะเป็น เดี๋ยวมันเหมือนคลิปที่แล้วนะคะที่ครูโหลดให้ดูแต่ถ้าเราโหลดทั้งสองหน้านะคะมันจะเป็นลักษณะของการซิปไฟล์มานะคะ ถ้าเราโหลดทั้งหมดนะมันจะเป็นถ้าเป็นภาพนะคะมันจะโหลดเป็นซิปไฟล์ ถ้านักเรียนแตกซิปไม่เป็นเดี๋ยวครูจะบอกวิธีแตกซิปนะคะ ให้นักเรียนโหลดเป็นไฟล์ PDF เพื่อที่เราจะเอาไปใช้ใน กรณีนะคะ วิธีการแตกซีง่ายๆถ้ามันเปิดให้แบบนี้นะคะ ก็คลิกลากไปข้างนอกอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเลือก คำว่าแยกลงที่นี่นะคะ สมมติว่าครูเข้าไปที่ดาวน์โหลดปกติถ้าบางเครื่องมันไม่เป็นแบบนี้นะคะ ไปที่ดาวน์โหลดนะเราจะเห็นไฟล์ใบปลิวนะแล้วก็คลิกขวา extract all เนี่ยนะคะ เพื่อ extract ออกมาอีกทีนึงมันจะทำเป็นโฟลเดอร์เก็บไว้นะคะก็จะมีรูปของเราดังนี้นะคะ ทีนี้นะคะก็จะมีโหลดเป็น PDF เนาะ ให้ดูอีกอันนึงนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของเอกสารนะคะที่ เป็น PDF นี่ก็คือมันจะต่อสองหน้าที่เราทำไว้ทุกหน้าที่เราทำไว้นะคะ โดยถ้าเอกสาร PDF เนี่ยนะคะมันไม่สามารถผู้คนที่ดูเนี่ยนะคะไม่สามารถแก้ไขได้เราเป็นลักษณะคือทำไปปริ้นแล้วก็ทำ อาจจะส่งไปให้ใครโดยที่ไม่ต้องแก้ไขก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้ กรณีที่เราจะทำแบบส่งให้คนอื่นในลักษณะของโซเชียลนะคะเราอาจจะมีการแต่งภาพเคลื่อนไหวนะคะเราคลิกตรงนี้นะคะแล้วก็มันจะรันภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะ ซึ่งบางอันจะเป็นฟรีบางอันจะเสียตังค์นะคะเราก็สามารถเลือกภาพเคลื่อนไหวได้นะคะ เวลาเราเลือกภาพเคลื่อนไหว มันจะมีบอกว่า บางทีถ้าเป็นสไลด์นะคะมันจะมีบอกว่าจะใช้ทั้งหมดหรือใช้แค่หน้าเดียวนะคะอันนี้เราสามารถเลือกได้นะแต่ถ้าเป็นอันนี้อาจใช้ทุกหน้ากระดาษแบบนี้นะคะ ปึ๊บแปลว่าเราจะใช้เหมือนกันนะคะเราสามารถแชร์ให้กับผู้อื่นดูได้นะคะโดยเราก็จะคลิกไปที่จุด3จุดตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกคำว่า แชร์ลิงก์นะคะ หรือนำเสนอก็ได้นะลองแชร์ลิงก์นะคะ ก็คัดลอกไปนะคะหรือจะใช้วิธีการนำเสนอตรงนี้นะคะ นำเสนอแบบมาตรฐานโดยแชร์ลิงก์ไปยังอันนี้มันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกด้วยว่าเป็นมุมมองอะไรนะคะ นักเรียนสังเกตดูว่ามันเป็นมุมมองหรือเปล่านะคะต้องให้มันเป็นมุมมองเนาะไม่ใช่ให้เขาแก้ไขงานของเรานะคะมันสามารถเลือกว่าเป็นมุมมองหรือแก้ไขนะคะอันนี้เป็นมุมมองนะคะมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็เลือก copy link นะคะ ปึ๊บเสร็จแล้วเราสามารถส่งลิงก์ให้คนอื่นดูได้นะคะ อันนี้ ถ้าเขาดูจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะภาพเคลื่อนไหวนะคะเป็นการนำเสนอ